ย้อนรักครั้งแรกพระเอกดัง สุดพีคซื้อวาสลีนให้สาวเป็นของขวัญวันเกิด กว่าจะดังจะปังเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการได้อย่างทุกวันนี้ เมื่อก่อนก็เคยโดนด่าโดนว่าเรื่องการแสดงมาตลอดสำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆ สนยุกต์ ส่งไพศาล แต่ทุกวันนี้ก็พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆ เข้าถึงทุกบทบาท และล่าสุดสนยุกต์ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show ล้วงลึกแบบทุกซอกทุกมุมในใจ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้พูดถึงเรื่องความรักว่า สนยุกต์ รักแรกของผมเกิดขึ้นอยู่ม.4 ส่วนใหญ่ที่ใช้เวลากับเขาคือในห้องเรียนอย่างเดียว ตอนนั้นผมยังเด็กมากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าการดูแลผู้หญิง การเอาใจผู้หญิงเป็นอย่างไร ผมก็ไม่เคยส่งเขากลับบ้านเลย คือผมเห็นเขาปากแห้ง ของขวัญวันเกิดคือวัสลีน แค่กระปุกเดียว เอาไปทาปากซะ ปากแห้ง และก็มีความรักครั้งหนึ่งที่ทำให้สนเจ็บปวดมาก สนยุกต์ ก็มีความรักที่ผมเจ็บมากที่สุดในชีวิต อยากอยู่กับเขาตลอดเวลา คือมันรักมากครับ จนผมรู้สึกว่าอยากจะแต่งงานกับคนนี้ ผมทำตัวให้เหมือนเป็นของตายของเขาเพราะว่าสุดท้ายผมก็จับได้ว่าเขาไปมีคนอื่น วันหนึ่งผมกำลังขับรถกลับบ้านอยู่ผมคุยกับเขาทางโทรศัพท์
แต่ว่าเขาพูดขาแปลกๆ ผมอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ผมก็เริ่มโทรย้ำๆ โทรหาผู้หญิงแล้ว เขาก็รับโทรศัพท์แต่กลับเป็นเสียงผู้ชาย เขาก็ถามว่าเราเป็นใคร มายุ่งกับแฟนเขาทำไม ตอนนั้นคือความรู้สึกใจมันไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วอะครับ